บรรยากาศท่องเที่ยวสังขละบุรีคึกคักรับลมหนาวคาดปีใหม่เงินสะพัด หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ขณะที่นักท่องเที่ยวกับชาวบ้านในพื้นที่เห็นด้วยกับการซ่อมแซมเพื่อความปลอดภัยและต่ออายุสะพานให้คงอยู่คู่ชุมชนจากกรณีที่เมื่อวานนี้ที่นายสุทธิพร ศิวเวทพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี พระมหาสุชาติ สิริปัญโญ เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม นำนายภักดี หาญพัฒนนุสรณ์ วิศวกรโยธาชำนาญพิเศษ สำนักงานโยธาธิการและผังเมือง สำนักงานโยธาธิการจังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลวังกะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า ตชดหนึ่งสามสี่ ลงตรวจสอบสะพานไม้อุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญ หลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด สี่จุดศูนย์ ริกเตอร์ เมื่อเวลา สามนาฬิกาเจ็ดนาที ของเช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งการตรวจสอบเริ่มจากการลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพเสาสะพาน รอยต่อต่างๆของสะพาน ไม้แกงแนงที่เป็นส่วนสำคัญในการยึดโครงสร้างเสาสะพานและโครงสร้างอื่นๆของสะพาน รวมทั้งตะปูและน็อตต่างๆโดยเริ่มจากฝั่งชุมชนบ้านวังกะหมู่ที่สองตำบลหนองลูก่อนจะเดินขึ้นสะพานตรวจสอบคานไม้และไม้พื้นที่ปูเป็นทางเดิน รวมทั้งราวสะพานต่อด้วยการตรวจสอบเสาสะพานและโครงสร้างด้านล่างของสะพานในฝั่งเทศบาลตำบลวังกะหมู่ที่สามตำบลหนองลูซึ่งจากการตรวจสอบในครั้งนี้พบว่าเสาสะพานส่วนใหญ่เริ่มชำรุดบางต้นเริ่มผุตามกาลเวลาเนื่องจากต้องผ่านการจมอยู่ใต้น้ำในฤดูฝนและโดนแดดแผดเผาและน้ำฝนทำลายในช่วงที่โผล่พ้นน้ำตลอดช่วงระยะเวลากว่าสิบปีที่มีการซ่อมแซมครั้งใหญ่ก่อนจะโดนน้ำป่าพัดขาดขณะที่อุปกรณ์ยึดที่เป็นตะปูและน็อตขนาดต่างๆเริ่มมีการขึ้นสนิมและผุกร่อนตามกาลเวลาไม้แกงแนงซึ่งเป็นส่วนสำคัญเริ่มมีร่องรอยการแตกและหักไปบางส่วน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความแข็งแรงของโครงสร้างสะพานขณะที่ส่วนของพื้นไม้ที่ปูเป็นทางเดินพบว่าเริ่มมีการผุและหายไปในบางช่วงขณะตะปูที่ใช้ตอกยึดพื้นสะพานเริ่มสั่นคลอนและหลุดในบางช่วงด้วยซึ่งเป็นไปตามสภาพการใช้งานที่ผ่านมากว่าสิบปีซึ่งหากต้องมีการซ่อมจำเป็นต้องทำการซ่อมใหญ่ซ่อมทั้งหมดซึ่งต้องใช้งบประมาณจำนวนมากขณะที่ปัจจุบันวัดวังวิเวการามซึ่งมีสถานะเป็นเจ้าของยังไม่มีงบประมาณดำเนินการรวมทั้งแหล่งไม้ที่จะนำมาซ่อมสะพานซึ่งต้องใช้ไม้จำนวนมหาศาลก็เป็นอีกปัญหาที่ท้าทายซึ่งภายหลังการตรวจสอบนายภักดีหาญพัฒนานุสรณ์วิศวกรโยธาชำนาญการได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเดิมทีสะพานถูกสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์สำหรับการสัญจรซึ่งในอดีตจำนวนผู้ใช้สัญจรไม่ได้มากนักขณะที่ปัจจุบันสะพานกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นมาวันละนับร้อยคนโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญและวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเพิ่มจำนวนนับพันคนต่อวันและในช่วงเวลาดังกล่าวทุกคนจะมายืนออกันอยู่บนสะพานทำให้สะพานต้องรองรับน้ำหนักจำนวนมากเมื่อเวลาผ่านไปจึงเริ่มส่งผลต่อโครงสร้างของสะพานอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยจึงจำเป็นต้องมีการควบคุมจำนวนคนที่จะมาเดินยืนอยู่บนสะพานซึ่งจำนวนที่เหมาะสมอาจจะอยู่ที่ สี่ร้อย คนหรือหากเป็นไปได้ก็ควรมีจำนวนที่น้อยกว่าส่วนโครงสร้างสะพานที่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็เริ่มตั้งแต่ในส่วนของเสาสะพานทั้งหมดขณะที่นายสุทธิพร ศิวเวชพิกุลในอำเภอสังขละบุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวอำเภอสังขละบุรีจำเป็นต้องใช้มาตรการควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะลงเดินบนสะพานในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงโดยจะจัดระเบียบให้ลงเดินเป็นรอบรอบละไม่เกิน สี่ร้อย คนเพื่อความปลอดภัยโดยจะดำเนินการร่วมกับฝ่ายตำรวจทหารเทศบาลตำบลวังกะฝ่ายปกครองที่สำคัญจะขอความช่วยเหลือจากเทศบาลตำบลวังกะจัดสรรงบประมาณในการสร้างสะพานลูกบวบขึ้นมาเพื่อให้เป็นทางเลือกและช่วยลดความแออัดของนักท่องเที่ยวบนสะพานซึ่งจะพยายามทำให้ทันใช้งานในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ซึ่งหากทำได้จะกลายเป็นจุดขายทางการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาซึ่งในอดีตทางวัดวังวิเวการามเคยสร้างสะพานลูกบวบขึ้นมาเพื่อลดปัญหาการสัญจรให้กับประชาชนในพื้นที่ในช่วงการซ่อมสะพานจนกลายเป็นที่น่าสนใจดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาท่องเที่ยวสะพานจนกลายเป็นกระแสการเที่ยวสะพานมอญมาจนถึงทุกวันนี้ขณะที่นักท่องเที่ยวและประชาชนผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวต่างเห็นตรงกันว่าถึงเวลาที่เหมาะสมที่ต้องดำเนินการซ่อมใหญ่สะพานเนื่องจากใช้มานานและมีหลายส่วนของสะพานที่ชำรุดขณะที่เมื่อมีคนลงมาเดินจำนวนมากๆจะสังเกตเห็นว่าสะพานจะมีการสั่นไหวหากยังไม่ดำเนินการในการวางมาตรการรับมือจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวและทำการซ่อมแซมอาจก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้แต่หากซ่อมแซมขอดำเนินการด้วยความรวดเร็วหรือซ่อมให้ทันช่วงนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวยังคงมาท่องเที่ยวได้สำหรับสะพานไม้อุตมานุสรณ์สะพานมอญเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยความยาว แปดร้อยห้าสิบ เมตรและเป็นสะพานไม้ยาวเป็นอันดับสองของโลกรองจากสะพานไม้อุเบงในประเทศพม่าใช้ข้ามแม่น้ำซองกะเลียสร้างขึ้นโดยดำริของหลวงพ่ออุตมะเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อให้คนไทยกระเหรี่ยงและมอญได้สัญจรไปมาหาสู่กันนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเยี่ยมชมสะพานเพื่อชมแสงสีทองของพระอาทิตย์ยามเช้ารวมถึงวิถีชีวิตของชาวไทยและชาวมอญต่อมาในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกิดน้ำป่าไหลหลากจากแม่น้ำซองกะเลียพัดพาขยะจำนวนมากมาสะสมบริเวณสะพานอุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญที่เชื่อมระหว่างพื้นที่หมู่ที่สองกับหมู่ที่สามตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีความแรงของน้ำได้พัดจนสะพานขาดเป็นระยะทางยาวกว่า สามสิบ เมตรก่อนที่จะมีการดำเนินการซ่อมโดยชาวบ้านและทหารช่างจากกองทหารราบที่เก้าจนแล้วเสร็จและเปิดใช้งานอีกครั้งเมื่อ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันสะพานไม้อุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรีที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวและสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ปีละหลายร้อยล้าน
มากพอสมควร แล้วก็ลำบากพอสมควรสำหรับบางท่าน มาแล้วก็อยากที่จะลงมาสัมผัสกับสะพานนี้ ก็ทำยังไงให้คนมาแล้วมีโอกาสได้ลงมาในระหว่างที่มีการปรับปรุงครับ
ท่องเที่ยวก็มีครับผมมีเรื่อยๆครับเพราะว่าเข้าหน้าท่องเที่ยวแล้วเนาะพฤศจิกาแล้วหน้าหนาวแล้วหมอกลงแล้วครับดูหมอกสวยเลยวันเนี้ย
อืม ครับ อืมพี่
นั่นแหละครับก็ก็ดีนะฮะพูดถึงเนาะถ้าช่วงปีใหม่ท่องเที่ยวล้นแน่นอนครับผมแล้วก็มีโครงการจะทำสะพานลูกบวบ
อืม
เสริมเนาะก็ได้ข่าวมาอย่างนั้นครับ ก็น่าจะดีนะฮะเพราะว่าสะพานเราก็ เป็นบางช่วงฮะมันมีดีมีทรุดมั่งเนาะ
อืม
ไม้ก็ตามกาลเวลาครับผมนานแล้วเนาะ
ครับ
ก็จะเริ่มซ่อมบำรุงเนี่ยแหละครับผมอาจจะดีขึ้นครับถึงเวลาแล้วฮะเพราะว่าบางจุดเนาะที่เราเดินก็รู้ว่ามันจะ ไม่มีมีผุมั่งอะไรมั่งเนาะเป็นบางส่วนเนาะจุดที่ดีก็มีครับและจุดที่ว่าชำรุดก็มี
อืม อืม
ถ้าซ่อมก่อนก็ดีนะฮะคือนั่นแหละก็ได้ป้องกันป้องอ่ากันดีกว่าแก้นะครับผม